Audio Jungle.
ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมอาธร วิมลสุขอีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่ห้องคอมพิวเตอร์ใหม่นะครับ วันนี้นะครับก็จะ มาชมนะครับการติดตั้งนะครับระบบ คอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวางราง สายไฟนะครับระบบไฟระบบแลนนะครับแล้วก็การประกอบ โต๊ะ นักเรียนนะครับแล้วก็ คอมพิวเตอร์ All in One นะครับ วันนี้นะครับ ผู้รับจ้างก็ได้มาส่งมอบนะครับแล้วก็ทำการติดตั้งระบบ ให้กับทางโรงเรียนบ้านโต่งโต้นนะครับ จำนวน 11 เครื่องนะครับโดยแบ่งออกเป็นของนักเรียนจำนวน10 เครื่องนะครับแล้วก็ของ ครูผู้สอน 1 เครื่องนะครับพร้อม ปรินเตอร์นะครับ multifunction ของ Brother นะครับ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ลงระบบปฏิบัติการนะครับเราไปชมกันเลยนะครับ ครับนี่ก็คือสเปคนะครับของ เครื่องคอมนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังประกอบตู้ control แล้วก็โต๊ะนะครับนี่คืออุปกรณ์นะครับ กำลังประกอบตู้นะครับคอนโซลนะครับควบคุมไฟนะครับตัวนี้ กำลังต่อสายนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสาย นิวตันนะครับ ก็จะประกอบต่อ แผงไฟเข้ากันนะครับ แล้วก็มาทำการติดตั้งนะครับนี่นะครับ วัดขนาดเรียบร้อยนะครับก็ทำการเจาะรู เสร็จแล้วก็ตอกพุกเข้าไปครับ พุกพลาสติกนะครับ น่าจะเป็นเบอร์ 7ครับแล้วก็ขันสกรูเข้าไปนะครับเพื่อยึดตู้ control ไฟนะครับ ตัวนี้เอาไว้สำหรับควบคุมไฟนะครับในแต่ละ แผงนะครับ ในแต่ละตัวนะครับก็จะแบ่งเป็นลายนะครับ แบ่งออกเป็น2ลายนะครับแล้วก็ ควบคุมของ ครูด้วยนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับก็จะทำการประกอบโต๊ะคอมพิวเตอร์นะครับนี่คืออุปกรณ์นะครับที่ใช้ในการทำงานในวันนี้นะครับ ก็ชมกันไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเสร็จนะครับวันนี้ครับ เราก็อยู่เฝ้า ติดตามนะครับ ช่างก็ดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้กำลังติดตั้งราง สายไฟแล้วก็ สายสัญญาณแลนนะครับ วิธีการนะครับ ก็ชมกันไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ วันนี้ช่างมา3คนนะครับ ก็ หญิง1ชาย2นะครับ ส่วนผู้ชายนะครับโดยมีหัวหน้ากับลูกน้องนะครับ วาง ระบบ ราง ไฟนะครับ ก็เรากำลังปรึกษาหารือกันนะครับ นี่ก็คือวิธีการนะครับประกอบโต๊ะ คอมพิวเตอร์นะครับตัวนี้ใหญ่เลยนะครับขนาดเมตรหนึ่งคูณเมตร20นี่นะประมาณนี้นะครับ เอา80คูณเมตรนะครับ โต๊ะ มีความแข็งแรงนะครับ ตอนนี้หัวหน้าก็ กำลังยึดนะครับยึด บล็อก ปลั๊กไฟแล้วก็ ปลั๊กแลนนะครับ สลับกันไปมานะครับ ตอนนี้คุณครูสวัสดิ์นะครับหัวหน้าฝ่ายอาคารสถานที่นะครับ ก็มาตรวจเช็คนะครับความเรียบร้อยนะครับ มาให้กำลังใจ ทีมช่างนะครับ วันนี้ผมอาธร วิมลสุขนะครับก็อยู่ควบคุมงานนะครับ ทั้งวันเลยนะครับน่าจะทั้งวันละวันนี้คาดว่าจะเสร็จประมาณสัก 2 ทุ่มประมาณนี้นะครับน่าจะเสร็จหมดพร้อมกับลงระบบนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนะครับ ก็ให้ชมกันไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ นี่คือการทำงานนะครับ ในวิดีโอนะครับผมก็จะทำการสปีดนะครับคือเร่งความ เร็วให้มากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อให้คลิปวิดีโอ สั้นลงนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับในห้องคอมพิวเตอร์นะครับของโรงเรียนบ้านโต่งโต้นนะครับ ก็ได้งบจากสพฐ.นะครับโดย การจัดสรรงบประมาณจากสพป.ศรีสะเกษเขต 2นะครับ ก็ให้ โรงเรียนขยายโอกาสนะครับ โรงเรียนที่ได้นะครับก็จะมีทั้งหมด12โรงเรียนนะครับในเขต ในศรีสะเกษเขต 2ครับได้12โรงเรียนนะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ผู้รับจ้างเข้ามาติดตั้งนะครับให้กับโรงเรียน ร้อยนะครับ ก็ใส่หน้ากากเข้าไปเลย ปึ๊บนะครับ เรามาชมการประกอบนะครับประกอบ คอมทีนี้ All in one นะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องของนักเรียนนะครับ สเปคเป็น Intel นะครับเป็นของ Acer นะครับ Intel RAM 4 GB นะครับ Hard Disk 1 TB นะครับ ตอนนี้ก็ทำการ ปอกสายไฟไว้นะครับปอกสายแลนนะครับเพื่อที่จะทำการเข้า หัว ตัวเมียนะครับตัวนี้ คือสายดินนะครับเอาละนะครับช่างก็ดำเนินการต่อระบบเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะตอกสายดินนะครับ ต่อสายดินมานะครับ สายดินก็เป็นสายเส้นใหญ่หน่อยนะครับตัวนี้สีเขียวนะครับ ก็จะทำการร้อยท่อนะครับ เพื่อป้องกันไฟดูดนะครับ ก็ต้องติดสายดินนะครับเพื่อความปลอดภัย ก็ทำให้มันได้มาตรฐานก็แล้วกันนะครับ ก็ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็เพื่อที่จะ บันทึกบรรยากาศในการทำงานของช่างไว้นะครับ การเจาะรูฝัง ตอกพุกเข้าไปนะครับ ก็ใส่ก้ามปูนะครับ ตัวนี้เป็นท่อขนาด4 หุนนะครับ ก็4 หุนนะครับ นี่ครับ ขันสกรูเข้าไปนะครับก้ามปู2ตัวนะครับตัวนี้ เรียบร้อยนะครับคราวนี้ก็จะ mark จุดนะครับ mark จุดที่จะตอก ก็จะขุดนะครับโกยๆเพื่อที่จะตอก แท่งทองแดงนะครับยาวขนาด2 เมตร 40นะครับ จะตอกลงไปนะครับเพื่อ นี่ครับมาดูขั้นตอนการตอกนะครับ กดลงไปครับ ยังดีนะครับที่มีดินถมใหม่นะครับตัวนี้ดินถม ได้ประมาณปีครับเพื่อจะต่อสายไฟตัวนี้ มาที่นี่นะครับแล้วก็ไปเข้ายัง ชุดควบคุมใหญ่เลยนะครับ ตัดง่ายเลยนะครับ นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็ประกอบได้5ตัวแล้วนะครับต่อไปแถวที่2นะครับ ทำควบคู่ไปนะครับ คาดว่าน่าจะเสร็จ นะครับประกอบเสร็จประมาณสัก5 โมงนะครับ5 โมงเย็น แล้วก็ จะติดตั้ง โปรแกรมนะครับ Office นะครับ โปรแกรมที่ได้มาก็จะเป็นOffice 365 Pro Plus นะครับ แล้วก็เป็น Windows 10 นะครับเป็น Windows 10 รุ่น Edition นะครับ ก็ทำการ จ้ำสายนะครับสายเมนนะครับตัวนี้ใช้สายเบอร์ใหญ่หน่อยนะครับ ขนาดสายนะครับก็น่าจะเป็นสาย VAF นะครับ 2x4 นะครับ สายเบอร์ 2x4 นะครับ สายไฟนะครับตัวนี้สายสี น้ำตาลก็จะเป็นลายนะครับ ส่วนสีฟ้าก็จะเป็นนิวตันนะครับ สีเขียวก็จะเป็นสายกาวนะครับสายดิน ทำการต่อสายดินนะครับ ที่เราต่อมาจากแท่งทองแดงนะครับฝังลงดินนะครับตัวนี้ ต่อยาวไปเลยนะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับใกล้จะเสร็จแล้ว ก็น่าจะ ใกล้จะจบแล้วนะครับ ก็เอาไว้ชม ตอนต่อไปนะครับในการติดตั้งระบบนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชมนะครับ